Qin Jun บทที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า แพทย์ระดับประเทศ ประมาณสิบนาทีต่อมาหลังจากที่ปรมาจารย์ฉินพูดจบทุกคนก็เริ่มปรบมือประตูก็เปิดออกอีกครั้งและเจ้าหน้าที่คนหนึ่งก็เดินเข้ามา โดยใช้ประโยชน์จากเวลาเปิดประตู หลินเยว่เหยารีบวิ่งไปและพูดกับตำรวจติดอาวุธ สหายฉันมีตั๋วแล้วฉันเป็นตั๋วแถวหน้าให้ข้าเข้าไป ตำรวจติดอาวุธแค่อยากจะปฏิเสธแต่จู่ๆก็ได้ยินตั๋วแถวหน้า คุณคือตั๋วแดงหรือตั๋วขาว หลินเยว่เหยารีบหยิบตั๋วออกมาแล้วยื่นให้ ฉันเป็นตั๋วแดงและพวกเราทุกคนต่างก็เป็นตั๋วสีแดง แต่ตั๋วของพวกเขาถูกฉีกเป็นชิ้นๆ เมื่อเห็นว่าเป็นใบแดงตำรวจติดอาวุธก็สุภาพในทันที คุณผู้หญิงเนื่องจากเป็นตั๋วสีแดงกรุณานั่งลงระวังตัวด้วย ทุกคนดีใจมากไม่คิดว่าใบแดงนี้จะมีประโยชน์ขนาดนี้ ฉันรู้ว่ามันทรงพลังมากจนฉันไม่ควรทิ้งมันไปจริงๆ พอทุกคนออกมาก็รีบวิ่งไปที่แถวหน้า พอไปถึงแถวหน้าก็นั่งลงทุกคนถอนหายใจด้วยอารมณ์แถวหน้านี่สุดยอดจริงๆ ทั้งหมดเป็นผู้เชี่ยวชาญชั้นนำของโรงพยาบาล และที่แย่ที่สุดก็คือบุคคลระดับคณบดีตำแหน่งนี้ดีเกินไป และคณบดีนั่งอยู่ข้างหลังพวกเขา น่าเสียดายที่หลังจากที่พวกเขาไปถึงด้านหน้า ปรมาจารย์ฉินก็ไปแล้ว หลังจากคุยกันอยู่นานพวกเธอก็ยุ่งกับการออกไปท่ามกลางแสงสลัวข้างหลัง พวกเขาไม่ได้ยินคำพูดใดๆชัดเจนและไม่รู้ว่าพวกเขาพลาดสาระสำคัญไปมากแค่ไหน น่าเสียดายที่หลินเยว่เหยามีโอกาสได้ติดต่อกับปรมาจารย์ฉินอย่างใกล้ชิด และด้วยเหตุนี้เธอจึงพลาดไป พิธีกรออกมาแล้วพูดว่า ขอเชิญอาจารย์แพทย์แผนจีนไข่งอฝานหลิน เชิญเลย การปรากฏตัวของไข่งอฝานหลินก็กระตุ้นเสียงปรบมือมากมายเช่นกัน ในขั้นต้นมีแพทย์แผนจีนเพียงไม่กี่คนและมีเพียงไม่กี่คนที่สามารถไปถึงระดับปริญญาโทด้านการแพทย์แผนจีนได้ ไข่งอฝานหลินเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการแพทย์แผนจีนที่อายุน้อยที่สุดในประเทศจีน และเขาได้รับความชื่นชมอย่างเป็นธรรมชาติ หลังจากที่ไข่งอฝานหลินขึ้นเวทีเธอนั่งหน้าแท่นและพูดคุยอย่างอิสระ ก่อนอื่นขอแนะนำตัวก่อนนะคะฉันชื่อไข่งอฝานหลินฉันถือเป็นลูกศิษย์ครึ่งหนึ่งของปรมาจารย์ฉินก็ว่าได้ แม้ว่าฉันจะเรียนกับปรมาจารย์ฉินเพียงครึ่งปี แต่ฉันได้เรียนรู้มากขึ้นในช่วงครึ่งปีแรกของฉัน ชีวิตฉันได้ใช้ประโยชน์มากมาย ขอบคุณสำหรับคำเชิญนี้เรามาคุยกันเรื่องงานวิจัยทางวิชาการกันวันนี้ หากมีข้อผิดพลาดประการใดฉันหวังว่าคุณจะสามารถยกโทษให้ฉันได้ ไข่งอฝานหลินพูดขึ้นและลงอย่างดังและมีจังหวะ นอกจากนี้เธอมีความสามารถที่แท้จริงตั้งแต่แรกจึงกระตุ้นความเชื่อมั่นของทุกคนในทันที สิ่งที่เหนือจินตนาการที่สุดคือ ไข่งอฝานหลินกลายเป็นครึ่งหนึ่งของศิษย์ของปรมาจารย์ฉิน เรียนกับปรมาจารย์ฉินครึ่งปี นี่มันน่าอิจฉาเกินไปแล้ว ปรมาจารย์ฉินมีพลังมากอยู่แล้วในการปราศัยทั้งสองนี้ เนื้อหาของคำปราศัยนั้นแพร่กระจายอย่างกว้างขวาง และโรงพยาบาลหลายแห่งจัดประชุมเพื่อการวิจัย คำพูดเพียงสิบนาทีก็คุ้มค่าที่จะศึกษาเป็นเวลานาน และสามารถเรียนกับปรมาจารย์ฉินเป็นเวลาครึ่งปีโดยความรู้และการกระทำ ระดับนั้นก็ดีขึ้นโดยธรรมชาติ เดิมทีไข่งอฝานหลินเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการแพทย์แผนจีน แต่ตอนนี้เธอมีพลังมากขึ้นอย่างแน่นอน คำพูดไม่รู้จบของไข่งอฝานหลินบนเวที หลินเยว่เหยาและคนอื่นๆก็รู้สึกว่าพวกเธอได้รับประโยชน์มากมาย แต่ก็น่าเสียดายที่พวกเขาไม่เห็นใบหน้าที่แท้จริงของปรมาจารย์ฉิน ขณะที่หลินเยว่เหยารู้สึกหดหู่ใจ เพื่อนร่วมชั้นก็อุทานขึ้น ปรมาจารย์ฉินฉันพบอาจารย์ฉินแล้ว หลินเยว่เหยาและคนอื่นๆรีบไปและถามว่าที่ไหน นักเรียนกล่าวว่า นี่คือวีแชทผู้คนที่อยู่ใกล้ดูสิปรมาจารย์ฉินคือคนนี้ใช่ไหม เพื่อนร่วมชั้นหลายคนหยิบโทรศัพท์มือถือออกมาค้นหา แน่นอนว่าพวกเขาพบหนึ่งในผู้คนที่อยู่ใกล้เคียง นั่นคือปรมาจารย์ฉินจริงๆ ศีรษะอยู่ในเสื้อคลุมสีขาวและชื่อของเขาคือปรมาจารย์ฉิน นี่คือปรมาจารย์ฉินเหรอ เป็นเรื่องยากที่จะพูดเกี่ยวกับสิ่งต่างๆ เช่นวีแชทของปรมาจารย์ฉินจะมีชื่อว่าปรมาจารย์ฉินหรือไม่ ลองคิดดูนะคนที่อยู่ใกล้เคียงระยะแสดงผล ห้าร้อย เมตร ภายในระยะ ห้าร้อย เมตร มันควรจะครอบคลุมศูนย์แสดงสินค้าทั้งหมดใช่ไหม ใช่ผู้ที่สามารถเข้าไปในศูนย์นิทรรศการได้ จะต้องเป็นเพื่อนร่วมงานของเรา และอย่างน้อยพวกเขาก็เป็นรองประธานผู้เชี่ยวชาญหรือบุคคลระดับคณบดี จะมีปรมาจารย์ฉินอยู่ที่นี่ได้กี่คนกันละ ใช่นอกจากปรมาจารย์ฉินคนอื่นก็ไม่มีใครกล้าใช้ชื่อเล่นนี้แล้ว ลองเพิ่มหน่อยสิแล้วถามดู เพื่อนร่วมชั้นเพิ่มมันทันทีและหลินเยว่เหยาก็เพิ่มเข้าไปด้วย ไม่นานทุกคนก็ผ่านไป นักเรียนหญิงคนหนึ่งที่รีบเร่งรีบส่งข้อความ และถามว่าปรมาจารย์ฉินคุณคือปรมาจารย์ฉินเองเหรอคะ ไม่นานอีกฝ่ายก็ตอบว่า ใช่ เมื่อเห็นคำตอบจากอีกฝ่ายทำให้ทุกคนตื่นเต้น เป็นปรมาจารย์ฉินจริงๆสิ่งที่คุณพูดตอนนี้ยอดเยี่ยมมาก แต่น่าเสียดายที่ฉันไม่ได้ยินเบื้องหลังอย่างชัดเจน น่าเสียดาย หลังจากนั้นครู่หนึ่ง ปรมาจารย์ฉิน ตอบว่า ไม่เป็นไรการบรรยายของเสี่ยวไขงอก็ดีเช่นกัน และคุณจะได้รับรางวัลถ้าคุณตั้งใจฟัง ทุกคนเชื่อทันทีว่ามันเป็นเรื่องจริง ปรมาจารย์ฉินผู้นี้กล่าวว่าจริงเกินไป เขาเป็นคนถ่อมตนสุภาพและเขาพูดอย่างใจเย็น ชื่อไข่งอฝานหลินจริงๆแล้วคือเสี่ยวไข่งอ เห็นได้ชัดว่านี่เป็นน้ำเสียงของปรมาจารย์ฉิน ถ้าเป็นคนอื่นจะกล้าเรียกไข่งอฝานหลินว่าเสี่ยวไข่งอเหรอ ทุกคนเริ่มตื่นเต้นและเริ่มสนทนากับปรมาจารย์ฉินในทันที หลินเยว่เหยาก้มศีรษะและส่งข้อความถึงปรมาจารย์ฉิน สวัสดีฉันหลินเยว่เหยาคุณจำฉันได้ไหม เป็นเหตุผลที่ว่าปรมาจารย์ฉินควรจะประทับใจเธออย่างลึกซึ้ง เขาเคยช่วยหลินเยว่เหยามาหลายครั้งแล้ว และถึงกับตั้งชื่อให้หลินเยว่เหยาเป็นผู้ช่วยระหว่างการผ่าตัด แต่หลังจากที่หลินเยว่เหยาส่งข้อความ ปรมาจารย์ฉินไม่ได้ตอบเป็นเวลานาน หลินเยว่เหยาค่อนข้างผิดหวังเป็นไปได้ไหมว่ามีที่สิ่งที่ทำให้ปรมาจารย์ฉินไม่พอใจเธอ มิฉะนั้นทำไมคุณถึงสนใจหลินเยว่เหยามาก่อน และจู่ๆคุณก็ไม่ติดต่อเธออีก หลังจากนั้นไม่นานทุกคนก็ส่งข้อความถึงปรมาจารย์ฉิน แต่ไม่มีการตอบรับและทุกคนไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องยอมแพ้อย่างไรก็ตามปรมาจารย์ฉินยุ่งมากจนไม่สามารถสนทนากับพวกเขาได้ตลอดเวลา ผ่านไปประมาณหนึ่งชั่วโมงจู่ๆก็มีคนอุทานออกมา ซูถิงถิง ซูถิงถิงอยู่กับปรมาจารย์ฉิน หลินเยว่เหยาตกใจและหลายคนต่างก็จดจ่อกับการดูโทรศัพท์มือถือ แน่นอนว่ามีรูปภาพที่ซูถิงถิงโพสต์อยู่ในช่วงเวลาดังกล่าว มันคือรูปถ่ายกับผู้ชายมันคือรูปถ่ายบนเตียง ชายคนหนึ่งกำลังนอนอยู่ในอ้อมแขนของซูถิงถิง และทั้งสองคนก็กอดกันอย่างใกล้ชิด ใต้ผ้าห่มดูเหมือนพวกเขาอยู่ในโรงแรม การส่งตำแหน่งเป็นโรงแรมเชอราตันในเมืองหลวงของจังหวัด ภาพถ่ายบนเตียงประเภทนี้สามารถโพสต์ในแวดวงเพื่อนได้ ซึ่งทำลายมุมมองทั้งสามจริงๆ แม้ว่าชายคนนั้นไม่ได้เข้ารหัส แต่กลับมองเห็นได้เพียงส่วนเดียว เลยแยกไม่ออกว่าเป็นใคร แต่การเขียนคำโพสต์ในหน้าฟีดของซูถิงถิงนั้นชัดเจนมาก เพิ่งกลับมาจากสหภาพแพทย์อัจฉริยะ ชายคนนี้นามสกุลของเขาคือฉิน